ค่ะ สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะลูก วันนี้เราก็มาพบกับวิชาภาษาไทยกันอีกนะคะ ค่ะ อ่า วันนี้นะคะเรามาแจกลูกสะกดคำอ่านกันนะคะ ลูก เอาเด็กๆเปิดสมุดไปเลยนะคะ เขียนหัวใจข้างนอกก่อนนะคะ นอกเส้นสีแดงนะคะ คำสั่งเหมือนเดิมเลยนะคะ จงแจกลูกสะกดคำนะคะ ข้อที่หนึ่ง อ่า สระอะไรเอ่ย เด็กๆสังเกตสิคะลูกสระอะไรคะ สระอูใช่ไหมคะ อ่า ข้อที่หนึ่ง ปออู ปู อ่า นะคะ เท่ากับ ปอ ปอ ขีดหนึ่งขีด อ อู อู แล้วก็ขีดนะคะ แล้วก็ปอ อู ปู นะคะ ต่อไปข้อที่สอง หอ อู หู นะคะ ข้อที่สองนะคะ เท่ากับเหมือนเดิม แล้วก็เด็กๆก็แจกลูกไปเลยนะคะ อ่า ข้อที่สาม งอ อู งู นะคะ ข้อที่สาม งอ อู งู นะคะ เท่ากับนะคะ แล้วก็เด็กๆก็เขียนแจกลูกสะกดคำได้เลย ข้อที่สี่ รอ อู รู นะคะ รอ อู รู นะคะ เด็กๆก็เขียนแจกลูกสะกดคำนะคะ ให้ตรงช่องนะคะลูก ข้อที่ห้า ดอ อู ดู ข้อที่ห้า ดอ อู ดู นะคะ เท่ากับเหมือนเดิม แล้วก็เขียนแจกลูกให้ตรงช่องนะคะ ข้อที่หก ชอ อู ชู ข้อที่หก ชอ อู ชู นะคะ เท่ากับเหมือนเดิม เด็กๆเขียนให้ตรงช่องเหมือนเดิมนะคะ อ่า ดูให้ตรงแถวตรงช่องเหมือนกับข้อที่หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็เขียนชื่อเด็กชายเด็กหญิงนะคะ ลูกชื่อนามสกุล อนุบาล เลขที่นะคะ แล้วก็โรงเรียนนะคะ อ่า แล้วยังมีอีกตอนนึงนะคะ ด้านล่าง คำสั่งมีว่าจงโยงเส้นนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่คำกับภาพนะลูกนะ อ้าว ภาพแรกอะไรเอ่ย ภาพแรกอะไรคะ นาฬิกา นะคะ อ่ะ เด็กๆก็ดูด้านขวามือของเรา คำไหนเอ่ยที่นาฬิกา ภาพ คำแรกก็คือ คำแรกอะไรคะ หิมะ ใช่ไหม อ่า ไม่ใช่ คำที่สอง กะทิ ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ อ่า คำที่สาม นาฬิกา นะคะ สะกดยังไงคะ นาฬิกา นออา นา ลออิลิ กออากา นาฬิกา นะคะ เราก็โยงไปที่นาฬิกาเลยนะคะ ภาพนาฬิกา นะคะ อ่า โยงมาเลยนะคะลูก ต่อไป ภาพต่อไป ภาพอะไรคะลูก อ่า ภาพหิมะ อ่า เด็กๆก็มาดูด้านขวามืออีกนะคะ อ่า ภาพหิมะอยู่ตรงข้างบนสุดเลยใช่ไหมคะ เราก็โยงเส้นมาเลยนะคะ อ่า หออี หิ มออะมะ หิมะ นะคะ โยงเส้นจับคู่กับภาพหิมะนะคะ ภาพสุดท้าย ภาพอะไรคะลูกอ่ากะทิที่เป็นกล่องใช่ไหมคะอ่าภาพกะทิที่เป็นกล่องอ่าเราก็ดูด้านขวามืออ่าอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะที่เรายังไม่ได้โยงอ่าเราฝึกสะกดกันหน่อยสิคะกออะกะ ทออิทิ กะทิอ่าครบแล้วใช่ไหมคะสามคำเราก็โยงมาเลยมาหาภาพกะทิใช่ไหมคะอ่าเด็กๆทำให้ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยดูความเรียบร้อยของการเขียนของนักเรียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ เด็กๆทุกคนนะลูกนะ วันนี้เรามาเจอกันเล่มใหม่นะคะ เป็นเล่มเรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบๆตัวเด็กกันนะคะ อ่า เด็กๆจับหนังสือแล้วเด็กๆก็เปิดไปหน้า หน้าสองนะคะลูก เป็นหน่วยการเรียนใหม่ หน่วยของเล่นและก็เครื่องเล่นนะคะ เด็กๆคงจะชอบละค่ะเรื่องนี้นะคะ เอาเรามาดู ของเล่นที่เด็กๆรู้จักมีอะไรบ้างคะลูก มีตุ๊กตา มีไม้บล็อก มีหุ่นยนต์ใช่ไหมคะ มีหน้ากากนะคะ อันนี้เป็นของเล่นที่ลูกเล่นอยู่ใน ในห้องเรียนของลูกเองใช่ไหมคะ อ่า ส่วนตรงนี้เป็นเครื่องเล่นกลางแจ้ง เครื่องเล่นกลางแจ้งนี่มีอะไรบ้างเอ่ย มีชิงช้า นะคะ แล้วก็กระดานหก แล้วก็กระดานลื่น เรามาดูคำสั่งนะคะ ให้ลูกขีดเครื่องหมายถูก ทับภาพของเล่นและเครื่องเล่นกลางแจ้งที่เด็กๆเคยเล่นหรือเล่นเป็นประจำ อันไหนที่ลูกเคยเล่นหรือว่าเล่นเป็นประจำลูกก็ขีด ถูก ลูกเล่นตุ๊กตา อ่า เล่นบ่อยก็ขีดถูก อันไหนที่เล่นเป็นประจำนะคะ อ่ะ เด็กๆขีดถูกลงไปเลยค่ะ ต่อไปน้องเปิดหน้าสามเลยค่ะ ของเล่น หลายวัสดุนะคะ ให้เด็กๆสำรวจของเล่นในห้อง อ่ะ อันนี้ เด็กๆพอจะนึกออกไหมว่าของเล่นในห้องเรียนของลูกที่โรงเรียนเนี่ย มีอะไรบ้าง แล้วก็ให้ลูกวาดภาพ ของเล่นที่ทำจากวัสดุตามที่กำหนดอย่างละหนึ่งชนิด แล้วก็บันทึกข้อมูลนะคะ แล้วลูกก็ระบายสีภาพ ของเล่นเด็กๆเรียกว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษเรียกว่า toy นะลูกนะ ของเล่นที่ทำจากผ้า ของเล่นที่ทำจากผ้าที่เด็กๆเคยเห็นมีอะไรบ้างนะคะ มี ตุ๊กตา ใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆก็วาดลงไปเลยในช่องว่างนี้ตุ๊กตา ตุ๊กตาที่เด็กๆเคยเห็นตุ๊กตาหมีตุ๊กตา อะไรของลูกก็วาดลงไปเลย เอาดูต่อไปของเล่นที่ทำจากไม้ คืออะไรคะ ของเล่นที่ทำจากไม้ ไม้บล็อก ใช่ไหมคะ ลูกก็เขียนว่าไม้บล็อก แล้วลูกก็วาดลงไป ของเล่นที่ทำจากพลาสติก อะไรคะที่ทำจากพลาสติก ตัวต่อ มีไหมคะลูก ตัวต่อ อ่ะ ตัวต่อสร้างสรรค์ของน้องอะนะคะ แล้วลูกก็วาดลงไป อันนี้ฝากท่านผู้ปกครอง ช่วยแนะนำในเรื่องของการเขียนแล้วก็การวาดภาพนะคะ ต่อไปเด็กๆเปิดหน้าสี่เลยค่ะลูก เล่นเครื่องเล่นอย่างไรให้ปลอดภัยคะเด็กๆ เวลาลูกเล่นเครื่องเล่นสนามที่โรงเรียน อ่า เด็กๆก็ต้องระมัดระวังใช่ไหมคะในการเล่น ระมัดระวังตัวเองแล้วก็ระมัดระวังเพื่อนของลูกด้วยใช่ไหมคะ เอาเด็กๆดูนะคะ ให้เด็กๆทำเครื่องหมายนะคะ กากบาททับภาพเด็กที่เล่นไม่ถูกวิธี น้องคนไหนที่เล่นเครื่องเล่นไม่ถูกวิธีให้ลูกทำเครื่องหมายกากบาท การเล่นที่ไม่ถูกวิธีเนี่ยค่ะ จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเด็กคนไหนที่เล่นผิดวิธี เล่นไม่ถูกวิธีให้ลูกกากบาทเลย เอาดูที่ที่น้องเล่นกระดานลื่น เด็กสองคนนี้ คนไหนเอ่ยเล่นไม่ถูกวิธี น้องก็ทำไมคะ กากบาทคนที่เล่นไม่ถูกวิธีนะลูกนะ เอาเครื่องเล่นอันนี้ คนไหนเอ่ยเล่นไม่ถูกวิธี คนไหนคะ คนไหน อ่า เด็กๆทำเลย กากบาทเลยนะคะ กาทิ้งเลย เอาม้าหมุนด้วย อันไหนที่เล่นไม่ถูกวิธีให้ลูกกาทิ้ง ชิงช้านะคะ แล้วลูกก็เขียนรอยประข้างบนนี้ให้เรียบร้อย เครื่องเล่นให้ปลอดภัยนะคะ เครื่องเล่น เล่นเครื่องเล่นให้ปลอดภัย ลูกก็คัดไปเล่นเครื่องเล่นให้ปลอดภัย เขียนรอยประนะคะ อันนี้ผู้ปกครองนะคะ พูดคุยกับเด็กๆในเรื่องของการเล่น เล่นอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะ ให้คำแนะนำแก่เด็กๆนะคะ สำหรับวันนี้เจอกันแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ